ชาดกชาติที่ 8 มกสชาดกเด็กฆ่ายุง นิตยาทเนจรเป็นผู้ร้องผู้ลำ ทำนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนโง่ไม่ปัญญาเป็นตัวนำพาหายนะ พุทธสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเสื่อมแห่งปัญญาชั่วร้ายที่สุด ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันทร์น้อยวังสาลุน จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ย โอ้ยละนอ คนเอ๋ยคนเฮานี่มีปัญญายามใดเขาบ่เอิ้นว่าคนโง่ มีปัญญาในโตเฮ็ดอีหยังนอกก็ได้เอาไป ใส่ ให้แม่นทางปัญญาเจ้า จังสิดีเด้อคนเฮา น้อย โอ้ย เอ้ย น้อ โอ้ย น้อ ละฟังก่อนพี่น้องฟังลองลำนิทาน หัวบ่ถึงนอกองการมากมีก็ดีเพิ่มหัวบ่ถึงกันเริ่มมันมีมาแต่พ่อแม่มาตั้งแต่หากเงาเดิมเขาว่าเก่านั้นใน500ชาติท่านของพุทธโคดมได้เจอลมเจอฝนดอกผ่านหนาวทั้งอ่อนมีสลับซับซ้อนโนหลายตอนโนหลาย เรื่องแต่ละเล่าละเรื่องมาเครื่องของหอดหมู่เฮา เป็นคำสอนบอกเจ้ามาขอเราท่าอ่อนมากะซาสาดุกเก่าเจียงแถลงตานเป็นนิทานชาวบ้านมาฟังกันนั้น ง่ายๆทั้งพ่อแม่และน้องอายลุงป้าผู้สุคนฟังนิทานเบื้องต้นทั้งประเทศอินเดียทางพาราณสีเมืองกระเดืองมาพาแจงมีพ่อไข่เช่าคาในพาราณครใหญ่ไว้ไว้ขึ้นโค คอยไปข้านั่นต่างเมืองพ่อแต่ไปหอดเบืองเมืองใหญ่กาสีไปเห็นสาวท่านี้ หัดหอดคนหัวลานอยู่อาศัยตามบ้านเฮือนซานคือหมู่ โอ้ยเด้นอเล่าก็มีลูกน้อย พวมจอยเบาจีสาวพ่อข้าผู้นี้เล่าก็ยังไขของพ่อตามองไปเห็นเท่าพ่อคนหัวลานยุงสามันประกัดเจ้าในหัวหน้าผากเด่นจับอยู่แกนหน้าผากลาน เล่าเลยเอิ่นใส่ลูกไส้หายพ่อถ้าแม่มันกะเสียงกัดหัวลูกกะพ่อขวนดอกบอเดินนั้นสาให้พ่ออะไรล่ะอย่าลีลาสาง อยู่ลูกกอกปากเป่า นอตัวเจ้ายาสีติงให้เจ้าอยู่นิ่งนิ่งลูกกะพองใบขวัญสับลงเลยกลางหัวหลดพาลงจำด้านไตงามงามบโลซาเห็นตำตา พอค้าง ใหญ่ พ่อลุงเอ่ยพ่อไตไปนอจากจอย นาที่นั้นสิบ่นั้นธรรมท่านสาดกเรื่องนี้สอนในหวนความโง่ปัญญาเบานำพาความหายนะไปหอดเหือนสั้นใดสุภาษิตประจำเรื่องเพิ่นเขียนมานี่พาเก่านั่นก็คือเอตังปฏิกิตังปริหานีนังบรรดาความเสื่อมนั้น ไหลล้นดอกอยู่รวมยาที่ทั้งปัญญาปริหานีนังมีความเสื่อมนั้นปัญญาได้พาตัวไตสาดอกสาลือสะเทือนกองความโง่เขาเบาเรื่องจนเศร้าเมืองนี่เลือซาความบ่มีปัญญาเกิดเป็นความนอโง่ใด สมควรแทน เม่นแก่ตายเด้อคุณยายโอ้ย โอ้ย โอ้ย น้อ โอ้ย น้อ
พุทธสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเสื่อมแห่งปัญญาชั่วร้ายที่สุด